ครับก็เป็น before and after นะครับ ก่อนนะครับที่เราจะ cut หรือตัดนะครับในแนวของบ๊อบทุย หรือบ๊อบทุยกลางนะครับออสนะครับมาลักษณะของการไล่หรือเก็บในโซนของซิกด้านหลังที่นะครับนางแบบเขาต้องการความทุยให้อยู่ระดับกลางนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตนะครับดิษภักดี หรือ KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของบ๊อบทุยหรือเป็นทุยกลางนะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านก็เข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้กันได้นะครับพอยแรกจุดแรกนะครับ เรามีการตัดฐาน ฐานในที่นี้ก็คือความยาวตามที่เขากำหนด อาจจะสูงต่ำกลางนะครับ แต่ในเคสกรณีนี้คือกลาง ออสมีการ mark นะครับหรือไล่ในฐานของพื้นผมก่อน 2 เราก็มีวางองศาวางฉาก วางลายวางแนว โดยการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของความทุยออกมาลักษณะของความเด่น หรือกึ่งของความทุยกลางนะครับ การนำพาหรือการ cut หรือการเอาหลักการเนี่ยเราคำนวณหรือคำนึงถึงนะครับ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกของโซนของซิกด้านหลัง ความหมายก็คือความทุยนะครับนะเขามีการกำหนดแล้วว่าเขาต้องการทุยอยู่ระดับกลางไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องต่ำมาก สิ่งที่เราทำงานก็คือการดูลักษณะใบหูสองข้าง ที่เรา cut หรือตัดไว้อยู่ลักษณะของกึ่งกลางหรือปลายหู เราดึงหรือขึงเชือกให้สองข้างเข้ามาหากัน เราวางเป็นตัว U หรือเป็นตัว V นะครับหรือเป็น arrow นะครับหรือเป็นลักษณะลูกธนูที่เรา cut เราตัดนะครับ U ก็ U ตกท้องช้างนะครับ V ก็ V หงายขาตั้งขึ้นนะครับ arrow ก็ลูกธนูให้ point ลายแนวหรือห้อยมาในโซนของไทยทอย อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เสร็จแล้วออสมาใช้เป็นปลายนิ้วนะครับดิวหรือเจาะอย่าลืมนะครับ เทคนิคของการ cut หรือการตัดเราต้องการให้ผมผิวหวานก็คือการใช้ปลายกรรไกรนะครับดิวหรือเจาะหรือการไล่ในลักษณะของทรง อันนี้เป็นแนวนะครับของนะครับของวินด้านซาซูนนะครับออสได้มีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษนะครับออสเอาเทคนิค เอาการทำงานเอารูปแบบของงานสอนนะครับที่ลอนดอนหรือเป็นที่วินด้านสตาร์ซูนนะครับมาเผยแพร่มาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนแขนงของสายวิชาชีพ เราได้มีการศึกษาหรือการพัฒนานะครับ point ลายแนวจาก crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโหนกผมนะครับจากที่เรา cut ตัดไปแล้วท้ายทอยหรือรากผมหรือตีนผมเนี่ยเขาจะออกมา smooth นะครับจุดหลักก็คือลายชายแนว หรือลักษณะของตีนผมเนี่ยออกมาได้ผิวหรือเนียนนะครับ ส่วนความสูงนะครับก็กึ่งแล้วว่ามันอยู่ลักษณะของช่วงกึ่งกลางของใบหูหรือถ่วงออกมาเป็นตัวยูอยู่ตกท้องช้าง ส่วนขอบลายชายแนวเราโค้งมนตามโครงสร้าง ศีระนะครับลายแนวหรือลักษณะกรอบของทรงนะครับการคัดหรือการดิวหรือการเจาะหรือใช้ปลายกรรไกรแซกหรือลักษณะกึ่งของปลายผมเนี่ยเราต้องการให้ขอบลายชายแนว หรือลักษณะของอนุมูลทุกสัดส่วนดีกว่านะครับให้โค้งมนนะครับหรือลักษณะของความทุย หรือลักษณะของความเด่นหรือกึ่งของสวยงามนะครับเสร็จแล้วออสมาหวีในโซนของซีกด้านซ้ายกรอบปลายชายแนวหรือตัว pattern หรือตัว guideline grain ที่เรากำหนดไว้นะครับอยู่ลักษณะของโหนกผม หรือลักษณะของความทุย การตั้งฉากการวางองศาวางลายวางแนว การยกมือนะครับหรือการตั้งให้อยู่ระดับ 45 องศานะครับ 45 องศาก็คือถ้าเรายืนเนี่ยอยู่ระดับของพุงหรือสะดือนะครับ อันนี้ขออภัยนิดนึงอาจจะพูดจาไม่สุภาพนะครับนะเราใช้ดึงเข้าหาตัวเราให้อยู่ระดับของท้องหรือพุงหรือสะดือเรานะครับ ตรงนี้ก็คือ 45 องศานะครับ ส่วนความทุยสูงกว่านี้เราอาจจะยกหรืออัพขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่ลักษณะปลายหูของด้านบน ถ้าเป็นต่ำนะครับให้อยู่ชายผมหรือปลายหูของด้านล่าง อันนี้ก็คือ 3 จุดนะครับที่ออสสมจิตดิษภักดี หรือเป็นแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับในสาย KTO Academy เสร็จแล้วเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือหลังหูกรอบปลายชายแนว หรือลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของหลังหูนะครับ การทำงานหรือการ cut อย่างที่เห็นนะครับ เราใช้ปลายในที่นี้ความหมายก็คือปลายกรรไกรนะครับ แทนที่เราจะ cut หรือตัดตรงเราครับ เราใช้ปลายกรรไกรดิวนะครับ หรือเจาะหรือไล่ลักษณะของนะครับชายผมนะครับ อันนี้เป็นการนำพาหรือว่าเอาความรู้ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน วันนี้ผมออส สมจิตนะครับ ดิษภักดี และทีมงาน KTO by Academy เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัด หรืองานตัดนะครับ ในแนวของบ๊อบทุยกลางมาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ <laughs> ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ และอย่าลืมให้ดาวด้วยนะครับ <laughs> ครับ อย่าลืมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ และสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาแล้ว มีการคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงาน KTO Academy นะครับ มีพลังมีกำลังใจที่เราเดินหน้าหรือก้าวต่อไปนะครับ มีคนสอบถามนะครับว่าเราเป็นครูอย่างไรนะครับออสเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยนุชนาถนะครับ บางลำพูบางขุนพรหมมา 50 ปีแล้วนะครับนะ จากการที่เราเป็นครูเนี่ยอาจารย์นุชนาถพาเราไปศึกษานะครับที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาความรู้ในแขนงของสายวิชาชีพนะครับมาสอนในกึ่งของ school หรือเป็นโรงเรียนเสริมสวยนะครับอาจารย์นุชนาถติดซิถอเดชที่บางลำพูหรือบางขุนพรหมนะครับสุดท้ายมีการ finish หรือจบตรงนั้นออสก็มา pan หรือมาแชร์ทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับเสร็จแล้วเรามาเก็บลักษณะกรอบของทรงความหมายก็คือกรอบปลายชายแนว อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านหน้า เราดึงนะครับให้อยู่ระดับคิ้ว 2 เราพลิกมือหรือเราสะบัดคัด เพื่อไล่ปัดลายชายแนวให้ออกมาลักษณะของผิวหวานนะครับตามโครงสร้างสี่ระลายแนว crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของความเชื่อมต่ออันนี้เป็นหัวใจแล้วนะครับ point ลายแนวนะครับหรืองานที่เรา cut หรือการตัดหรือวาง step หรือ run ทีละ section กรอบลายชายแนวที่เราดึงเข้าองศาวางฉากวางลาย วางแนวเข้าลักษณะตัวมงกุฎหรือ heart หรือลักษณะของ crown area ในลักษณะกึ่งกลางของศีรษะ อันนี้ก็คือเป็นหลักการหรือเป็น guideline นะครับที่ออสเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานของวินด้านซาซูนหรือเป็นสถาบันที่มีชื่อแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ เอามาเผยแพร่มาแชร์ หรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจน FC ทุกท่านได้มีโอกาสศึกษาและก็พัฒนานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เหมือนกับท่านบินไปที่ปารีสเลยนะครับ เพราะออสเอาหลักการของการทำงานในแนวของนะครับอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส ที่ออสมาเผยแพร่หรือมาแชร์ เสร็จแล้วเรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะกรอบต่างๆ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับหลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อีกนะครับ อย่าลืมนะครับเพียงท่าน add เอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับอาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองาน cut 2ก็คืองานเก็บทรง 3 ก็คืองาน blow งานไดร์นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางาน เอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆนะครับที่ออส pan นะครับอาจจะเป็นความรู้ที่แขนงของสายวิชาชีพต่างๆ อาจจะการที่เราเป็นครูนะครับอาจจะเป็นความรู้ในกึ่งของซาลอน อาจจะประสบการณ์ที่ออสไปแข่งนะครับที่นะครับ เมืองคลานนะครับหรือเป็นนะครับหรือเป็น เมืองคานหรือเป็นลักษณะของปารีสหรือที่ฝรั่งเศสนะครับหรือเป็นรอตเตอร์ดัมนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือเป็นเฮลซิงกินะครับที่ฟินแลนด์หรือเป็นอัมสเตอร์ดัมนะครับหรือเป็นลักษณะของงานแข่งที่นะครับ <coughs> อิตาลีนะครับคือเวโรนาทุกสัดส่วนที่ออสมีโอกาสไปศึกษาไปพัฒนาออสก็มา pan มาแชร์นะครับมาแบ่งเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิต ดิษภักดี หรือ KTO by Academy ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านอยากจะดูนะครับ ตอนที่ 2 ก็คืองานไดร์หรือเป่าเซต เดี๋ยวเราจะ pan หรือเราจะแชร์เอาเทคนิคนะครับของการไดร์การเซตหรือเป่าทรงแบบสมบูรณ์แบบ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจน FC ทุกท่าน วันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านยังรักและยิ่งติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านเข้ามาแล้วอยากจะศึกษา เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้นะครับ สี่ช่องทางนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ การไดร์หรือการเป่าเซตหรือการจัดทรงในแนวของบ๊อบทุยกลางเนี่ย อ๊อดไดร์ในส่วนเสร็จงานนะครับ อ๊อดมาเก็บงานโดยการใช้เป็น clipper หรืองานตกแต่งตลอดจนถึงเป็น laser cut โดยการใช้ใบมีดสไลด์หรือไล่ลักษณะของชายผม เสร็จแล้วเรามาใช้เป็น laser cut หรือเป็นลักษณะของ scissor cut เพื่อเก็บลักษณะกรอบของมุมหรือชายลายแนว ให้เขาออกมากึ่งของความ smooth หรือความกลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงาม งาน cut ก็คืองานตัดในกึ่งของความทุย ทุยอยู่ 45 องศา งานเก็บขอบเก็บลายชายแนว โดยการใช้เป็นใบมีดก็ค่อยเหลาหรือสไลด์ หรือไล่ลักษณะของชายผม จบงานเรามาใช้เป็น laser cut หรือใช้ใบมีดกันขอบแต่งขอบแต่งลาย แต่งชายแต่งแนวนะครับ อ๊อดใช้เป็นเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตในกึ่งของ hair freestyle โดยใช้หลอดลอน หรือเป็นกึ่งของ cooling ในใช้ลักษณะของไซส์กลาง เพื่อลักษณะให้ขอดลอนออกมาได้กึ่งของความสวยงาม เสร็จแล้วอ๊อดมา trim หรือมาเล็มหรือมาเก็บสัดส่วนต่างๆ เพื่อให้ทรงการทำงานในออกแบบในกึ่งของสมบูรณ์แบบ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง เพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่าน อยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ เพียงท่านแอด เอกมครับ SOMJIT นะครับ อ๊อดสมจิต หรืออ๊อด TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ ทางช่องนะครับ TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันนะครับ อ๊อดเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆนะครับ มีการ pan มีการแชร์ ไปทางช่อง Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับ ที่เรามีโอกาสทำงานหรือลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงหรือเราเป็นครูสอนอยู่นะครับ เราก็เอาความรู้ในกึ่งของครูหรือโรงเรียนมาเผยแพร่หรือมาแชร์ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ เราก็มาพัฒนา หรือเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นการคัดการตัด อาจจะเป็นงาน change color หรืองานทำสี อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงของสายแต่งหน้าหรือเกล้าผม ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับนะ เข้ามาแล้วนะครับ เพียงท่านพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงสายกึ่งของเคมีงานสีนะครับ หรืองานยืดนะครับ ตลอดจนถึงงานทำแฟชั่น หรืองาน hair show นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ แล้วออสมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพมา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียว จบงานนะครับจะเห็นนะครับขอบปลายชายแนว หรือการซอยหรือการแซกในลักษณะของปลายผม ออกมาลักษณะของงานเด่นหรือกึ่งของความสวยงาม ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักและติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดกันอยู่ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วรับชมศึกษาพัฒนาหรือเอาหลักการการทำงานในรูปแบบของ KTO Academy กันได้นะครับ วันนี้เรานะครับ ตลอดจนถึงความรู้ตลอดจนแขนงต่างๆนะครับ จากการคัด จากการตัดนะครับ จากการดีไซน์ จากการออกแบบ จากการเก็บลักษณะของทรง หรือลักษณะของไร่ในมุมต่างๆ บางทีเราคัดหรือตัดไปแล้วนะครับ นางแบบนะครับหน้าเขาอาจจะมองดูว่าหนาไป บางไปนะครับ หรือยาวไป สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือเก็บงาน ความหมายของผมก็คือการเก็บงานก็คืองานเช็ค อาจจะเก็บขอบปลายชายแนวและลักษณะของทรง หรืออาจจะเก็บลักษณะของกรอบในลักษณะของโซนซี่ต่างๆ อาจจะเป็นมุมนะครับ หรือบ๊อบหรืออากาศปัดหรือการเสย อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ จบงานเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ก็คืองานไดร์ลายเป่า หรือลักษณะของงานเซตทรง จุดหลักก็คือการที่เราใช้แปรงกลม แบ่งนะครับ แบ่งเป็นสองส่วน ความหมายก็คือส่วนของด้านบน เราใช้เป็นแปรงไซส์ใหญ่นะครับ ม้วนเก็บเอาไว้ ส่วนขอบปลายชายแนวนะครับ ในส่วนของที่ท้ายทอย เราใช้เป็นแปรงกลมไซส์เล็กนะครับ ส่วนการ dry นะครับ หรือการเป่านะครับ เราใช้ความร้อนอยู่ระดับกลาง ส่วนการเก็บลักษณะของรูปแบบหรือการดีไซน์ออกมาลักษณะของงานเด่นชัด ว้าว อุแม่เจ้านะครับ ออกมาที่สวยงามมากนะครับ เป็นมิตินะครับ เป็นแนวของบ๊อบทุยกลาง หรือเป็นบ๊อบ hair freestyle นะครับ ว้าวนะครับ วันนี้